โอ้เสร็จอีกแปลงหนึ่งแล้วครับ คอนโทรลด้วยปารัดครับโอ้อยู่ใกล้ๆแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้โหเบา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  โอ้ ทีมงานพ่อไออุ่นนะครับโอ้ ทีมงานพ่อไออุ่น โอ้ติดติดร้องติดติด ติดคันเทนาโอ้
ติดคันเทนา
ติดคันเทนาโอ้ปิกจอบน้อยป้า โอ้ ลูกน้องโอ้ เออ ให้มันเอียงเอียงแจ๋ว โอ้รุ่งเพชร เอ๊ะ
ละเป็นไงเอ๊ะ ไกไอ้ละเด้ละ
<laughs> บุญทุ่งนะยาย
ฮะ
กำลังเกลี่ยทางครับ โอ้ จอบไปบื้อโบไกตา แม่นบ่มันไม่ใช่ออกแรงบ่ ฮะ ไม่ใช่ไม่ได้ออกแรงบ่โอ้ <laughs> ทีมงานมาทีมงาน พ่อน้องไออุ่นบ่ โอ้ ก็ได้เตอะเนี่ยเต็ดได้บ่ เต็ดใช่บ่บอลเตอะ โอ้ นี่ครับขึ้นกระเทนาแล้วครับ จวด โอ้ เอ๊ะรถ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  ไป ไปโอ้ยนิดเดียวลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้พุ่งเลยไอ้ โอ้เบาเบาลูกพี่เบาเบาไปไป โอ้เบาเบาลูกพี่เบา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 โอ้ โอ้ โอ้ ลุงเพชร มันเกิดอะไรขึ้น มันติดอะไร ฮะ
มันจะไม่มีแรง
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวก็มีนะครับ แพ็คคู่ครับ ติดกันเลยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคืนนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ